สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปชมข่าวแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Baanfootball ของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก ราชบุรี เอฟซี ทีมที่จบอันดับ หก ของตารางไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัว KimJiMin อดีตกองหน้าชาวเกาหลีใต้จาก สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด มาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า KimJiMin วัย สามสิบเอ็ด ปี หมดสัญญากับทัพ กวางโซ้งมหาภัย หลังจบเลกแรกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ และไม่ได้ค้าแข้งกับทีมใดจนกระทั่งล่าสุด ราชบุรี เอฟซี ประกาศคว้าตัวเขามาร่วมทีม ซึ่ง KimJiMin จะเป็นผู้เล่นต่างชาติรายสุดท้ายของทีมในตลาดรอบนี้ ราชบุรี เอฟซี จะใช้โควต้าผู้เล่นต่างชาติ สี่ คน และเอเชีย สอง คน และมีแผนเรียกผู้เล่นซ้อมปรีซีซั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผลงานของ KimJiMin กับสิงห์เชียงราย ระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบเก้า นัด ยิง สิบเอ็ด ประตู และเคยเล่นให้กับโปฮังสตีเลอร์ ซูวอน เอฟซี และปูซานไอพาร์ค ปฏิวัติคำไหม ผู้รักษาประตูจาก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ โดยผลการโหวตมาจากแฟนบอลที่ร่วมโหวตผ่านทาง Facebook และ YouTube ของไทยลีก สถิติการเล่นของปฏิวัติคำไหม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ นั้นโดดเด่นอย่างมาก เขาถูกยิงตรงกรอบ เจ็ดสิบหก ครั้ง และสามารถเซฟได้ถึง ห้าสิบเจ็ด ครั้ง คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในจำนวนนี้เป็นการเซฟลูกยิงในกรอบเขตโทษ สามสิบห้า ครั้ง และเซฟลูกยิงจากนอกเขตโทษ ยี่สิบสอง ครั้ง ผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้มีส่วนสำคัญช่วยให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจบฤดูกาลในอันดับรองแชมป์ไทยลีก แสดงถึงความสามารถและความทุ่มเทของปฏิวัติคำไหม ที่ได้รับการยอมรับจากแฟนบอลทั่วประเทศ ระยอง เอฟซี ทีมน้องใหม่ ในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง ได้บรรลุข้อตกลงขยายสัญญากับเรียวมะอิโตะ ปีกชาวญี่ปุ่น ให้อยู่ช่วยทีมต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เรียวมะอิโตะ วัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายมาร่วมทัพม้านิลมังกร ก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ และได้ลงเล่นให้ทีมรวมทุกรายการไปทั้งหมด สามสิบหก นัด ยิงได้ สิบ ประตู และทำแอสซิสต์ได้ สิบสอง ครั้ง โดยมีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง ความสามารถและผลงานที่โดดเด่นของเรียวมะอิโตะ ทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนย้ายมาเล่นให้ระยอง เอฟซี เขาเคยค้าแข้งในญี่ปุ่น ความสำเร็จในฤดูกาลแรกกับทีมใหม่ทำให้ระยอง เอฟซี ตัดสินใจขยายสัญญากับเขาเพื่อรักษาความแข็งแกร่งของทีมต่อไป บี จี ปทุมยูไนเต็ด อดีตแชมป์ไทยลีก หนึ่งสมัย ประกาศเปิดตัว เมนวิน ลอเรนเซน แนวรุกสัญชาติเยอรมันอังกฤษ จากนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี มาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เมนวิน ลอเรนเซน วัย ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เล่นได้ทั้งปีกซ้ายและขวา และกองหน้า โดยในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงเล่นให้นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี รวมทุกรายการทั้งหมด สามสิบห้า นัด ยิงได้ สิบหก ประตู และทำแอสซิสต์ได้ สิบเอ็ด ครั้ง เมลวิน ลอเรนเซน กล่าวถึงการย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี ปทุม ว่าเขารู้สึกดีใจมากที่ได้ย้ายมาที่นี่ เพราะ บี จี ปทุม เป็นทีมใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกซ้อมที่เป็นมืออาชีพ และเขามีเป้าหมายที่จะพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้ ก่อนย้ายมาเมืองไทย เขาเคยค้าแข้งกับแวร์เดอร์เบรเมน และเอดิโอเดนฮาร์ แพร่ยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก สอง ได้ประกาศเปิดตัวทัตสึฮิเดะชิมิซุ ริมเส้นชาวญี่ปุ่นจากแม่โจ้ยูไนเต็ดในไทยลีก สาม มาร่วมทัพเพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ทัตสึฮิเดะชิมิซุ วัย ยี่สิบแปด ปี ลงสนามช่วยแม่โจ้ยูไนเต็ดไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัด ยิงได้ หก ประตู และทำแอสซิสต์ได้ เก้า ครั้ง ซึ่งเขาเป็นกำลังหลักของทีม และมีส่วนสำคัญช่วยให้แม่โจ้ยูไนเต็ดคว้ารองแชมป์ไทยลีก สาม โซนภาคเหนือ และรองแชมป์ฟุตบอลถ้วย บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยคัพ ทัตสึฮิเดะชิมิซุ เคยค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับฟุตเวิร์กคลับ เอสเปรันซา เอสซี ชินากาวะ ซีซี และเคยหาความท้าทายต่างแดนกับดีเดมา ในบราซิล และเมจิมูเรดีพี ในโครเอเชีย ก่อนที่จะเดินทางมาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกกับชัยนาทยูไนเต็ด และแม่โจ้ยูไนเต็ด ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมจนทำให้แพร่ยูไนเต็ดคว้าตัวมาร่วมทีมในท้ายที่สุด เมืองตรังยูไนเต็ด ทีมในศึกฟุตบอลที่ สาม โซนภาคใต้ ได้บรรลุข้อตกลงขยายสัญญากับธีรพงษ์พุสุขา ผู้รักษาประตูวัย สามสิบเจ็ด ปี ให้อยู่ช่วยทีมต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า โดยธีรพงษ์พุสุขา ทำหน้าที่ทั้งผู้เล่น และโค้ชผู้รักษาประตูในทีมฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ธีรพงษ์ลงเฝ้าเสาให้กับทัพ อาชาอันดามันไปทั้งหมด สิบห้า นัด มีส่วนสำคัญช่วยทีมจบอันดับที่ ห้า ของตาราง โดยแข่งทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะ เก้า เสมอ หก และแพ้ เจ็ด ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสีย สิบแปด ประตู เก็บไป สามสิบสาม คะแนน ธีรพงษ์พุสุขา มีประสบการณ์ค้าแข้งมาแล้วกับหลายสโมสร เช่น บางกอกกลาส เอฟ ซี นครปฐมยูไนเต็ด บี บี ซี ยู เอฟ ซี อุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ศรีสะเกษ เอฟ ซี ลำพูน วอริเออร์ สงขลา เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี และเมืองตรังยูไนเต็ด ด้วยประสบการณ์และฝีมือที่มากมาย ทำให้การขยายสัญญาครั้งนี้มีความสำคัญต่อทีมอย่างยิ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ